เป็น บริเวณวัด เวฬุวัน เวฬุวัน วัดแรก ทางพุทธศาสนา อะไร อ๋อไปเข้าโน้นตรงหน้าหลวงพ่อองค์ดำเหมือนสะอาดอันนี้มันสะอาดหมดแล้ว
สะอาดหมดแล้ว
<laughs> ตรงหน้าหลวงพ่อองค์ดำเขามีวัด อะไรบำรุงราษฎร์เขาทำ สะอาด <laughs> อันนี้เด้อ อันนั้น สะอาดใช้ได้ เอาเป็นที่ท่องเที่ยวเขาเป็นที่พักผ่อนเขา ปีใหม่เขาก็มาพักผ่อน
ครอบครัว
ครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งมีถึง30นะครับ
โอ้ ก็ครัวละ12มันต้องปู่ใช่ไหม12ก็ยังเยอะอยู่เลย โลหนึ่งพอดีอะ โลหนึ่ง มันก็เยอะนะเยอะ โอ้ยนี่มัน14 15มันก็ นั่นแล้วไม่ได้ เอาก็มาพักผ่อน เอามาพักผ่อนโอเค
How are you?
มาพักผ่อน
How are you?
ครับ Thailand Thailand ขอถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปเขาหน่อย ไปถ่ายรูปเขาหน่อยไปถ่ายรูปเขาหน่อยแก้ถอดแมสด้วย เขาอยากถ่ายรูปด้วยถอดแมสด้วยถอดแมสด้วย เขาจะถ่ายรูปด้วย
20 บาท ค่าถ่ายรูปด้วยนะ
เขา <laughs> จะถ่ายรูป ถอดแมสด้วยถอดแมสด้วย
ค่าถ่ายรูป20
อยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูป
คนรอ
ก็ละ
เราต้องเก็บเขานะ
อยากถ่ายรูป
จริงๆเขามาขอถ่ายรูปเราต้องเก็บเขานะ
โอ้หัวการค้าเลยเนี่ย
เหมือนไปเชียงราย ขอถ่ายรูปเรา ต้องแบบว่าขอตังค์เขานะ เราต้องจ่าย พวกนักเรียน
คือเขาก็
เราก็เข้าใจนะแต่บางทีพอเราไปคนหนึ่งแล้วมันไปแบบยาว
<laughs> เขาก็อยากจะถ่ายรูปอยากจะถ่ายรูป
แค่ตรงนี้ตรงเดียวก็ไม่ได้มีอีกหลายที่ ได้เป่า
คือในครั้งก่อนในสมัยพุทธกาลก็จะเป็นสวนไผ่ สวนไผ่ คือ เริ่มต้นมันเนี่ยคือพระราชาเนี่ยชอบน้ำจันทร์คือน้ำเหล้า เสร็จแล้วก็เลยมานอน แต่ลูกน้องก็ไปดูดนตรีที่นั่นน่ะที่ตะโพทานนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทิ้งให้พระราชาหลับ ทีนี้งูก็เข้ามา มันจะฉกเอากระแตก็เลย มาร้องแจ๊ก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 พระราชาก็เลย ตกใจตื่นเป็นที่มาของเพลง ตกใจตื่น <laughs> เสร็จแล้วก็เลย มอบพื้นที่นี้ให้กระแต ต่อมาพอตัวเองสมเด็จสมเด็จโสดาบันแล้วก็เลย มอบถวายเป็นวัด ไอ้พุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นศาลาไทยนั่นนี่ไม่ธรรมดานะ
อืม
คนไทยก็มี
ใครมาสร้างเยอะ
มาสร้างเยอะตรงนี้เป็น มูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าครับ ตรงนี้ นี่ตรงเขาล้อมไว้เนี่ย
อืม
ไปได้ครับไปได้ เป็นพระองค์เจ้าก็อยู่
พระพุทธเจ้าท่าน
5 พรรษา
พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหน
2 3 2 3 4 17 และ 20 5 พรรษา
เดี๋ยวท่านมาบายบายแบบดูในเครื่องบินด้วย เนี่ยพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ให้ลงไปเหลืออยู่สองต้นเองนะไอ้สองเอง ที่ขอเอาไปปลูกที่สวนเนี่ย ลำไย